ทุกคน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ ก็คือ อยากมาคุยนะครับ มาคุยหาสาระกันนะครับ คุยหาตะเข็บกันนะครับ ชีวิตคือการต่อสู้นะครับ คือตอนนี้ผมก็จากอาชีพขับรถทัวร์ คนขับรถทัวร์ ชาแนล นี่ก็คือได้จบลงแล้วนะครับ คือ บริษัทได้ เลิกกิจการนะครับ เลิกกิจการลงแล้ว ตอนนี้ก็ ตกงานนะครับ แล้วบริษัทก็บ่มีค่าชดเชยให้หยังให้เลยนะครับ ก็เลย ได้อยู่ห้องซื่อๆนะครับนี่ ได้อยู่ห้องซื่อๆนี่ละ บ่มีหยังเกิดขึ้นดอก ชีวิตนี่ก็คืออยู่ไปก่อนนะเบิ่งแต่สิ้นเดือน ขอแค่สิ้นเดือนนี่ล่ะ ก็คือสิจบ ก็คือสิได้หางาน แบบที่ว่าเขาบ่เอาอายุเนาะ เพราะผมก็อายุหลายแล้วเนาะ ก็เลยได้ นั่น ก็เบิ่งกันต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดต่อนะครับ บ่มีค่าชดเชยบ่มีหยังค่าตกอกตกใจก็บ่มี คืออยู่ซื่อๆนี่แหละครับอยู่ซื่อๆ อยู่ห้องคือเก่าแหละครับ บ่มีหยัง ฝากเขามาเบิ่งแหน่เด้อนะครับมาพูดมาคุยกัน นะครับ ซอยหาหนทางแหน่เกี่ยวจั่งใดกับชีวิตนี้เนาะ ก็ยังบ่มีหนทางที่สิไปทางใดมาทางใด ก็ได้อยู่ห้องคือเก่าอยู่ห้องซื่อๆแล้วครับตอนนี้ ถ้าแต่สิ้นเดือนนะครับ ขอแค่สิ้นเดือนนะครับที่ได้ดิ้นรน ไปทางอื่น ยังบ่มีคนเข้ามาดอกว่า คันผู้ใดเปิดเบิ่งก็ ฝากแหน่เด้อ บ่ได้ใช้ไมค์ อาจสิเสียงคอยแหน่เด้อ เอ้ย นั่งอยู่ผู้เดียวเว้าอยู่ผู้เดียว นะครับ บ่รู้จั่งใดต่อเนาะ บ่รู้ว่าสิเอาจั่งใดต่อ นี่ล่ะ อยู่จั่งซี้ล่ะ เปิดแต่แอร์นี่น่ะ การเจ็บไข้ได้ป่วยก็ป่วยอยู่แหล้ว ตอนนี้ป่วยอยู่ เข้ามาพูดมาคุยกันได้ครับ เข้ามา นั่นได้นะครับ ก็สิอยู่จั่งซี้แหล้ว อยู่ไปฮอดสิ้นเดือนน่ะ เบิ่งว่าสิเอาจั่งใดต่อ มื้อนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่ แม่นบ่ วันศุกร์ที่ยี่สิบสี่ เสาร์ยี่สิบห้า อาทิตย์ยี่สิบหก วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ด อยู่ห้องคือเก่าล่ะ อืม บ่มีคนเข้ามาเบิ่งเลยไลฟ์สดก็ได้ เมื่อยเนาะ กับชีวิตนี่ บ่รู้ว่าสิเอาจั่งใดต่อ บ่มีคนเบิ่ง ก็ยุติตั่ว